สวดมนต์ประจำวัน บูชาพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันทิทิโกอะกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินโยหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาลิปุริสยุคานิอัฏฐปุริสอุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาอุเนยโย ปาอุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกลนิโย อนุตตรังบุญญาเขตตังโลกัสสติ คาถาพาหุงมหากาพุทธชัยมงคลคาถา พาหุงสหัสมาภินิมนิตสาวุธันตังคีเมขลังอุทิตโคลสเสนมาลังธานาทิธรรมวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลัง ลานิ มาลาติเลมกามพิยุชิตสัพพรติงโครัมปนาลวกมะคมถาทยะขังขันติสุทันตวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาลาคีลิงคชวลังอติมัตถภูตังทาวาคิจากมสินิวะสุธาลุนันตังเมตัมภูเสกวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตะขัตขะมติหัตถสุทาลุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตังอิทธิปิสังกตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กตวานะกัตถมุทลังอิวะคพินิยาจินจายะทุกถาวจนังชนะกายมัชเชสันเตนะโสมวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายมติสัจจกวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตามนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทะพุชคังวิพุทังมหิตทิงปุตเตนะเถระพุชเคนะธมาปยันโตอิทูปเทสาวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุคาหาทิฏฐิพุชเคนะสุทัฏฐะอัฏฐังพรัมมังวิสุทธิชุติมิทิปกาทิพานังญาณาคเทนะวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคถายโยวาจโนทินทิเนสลเตมะตัมทีหิตวานะเนกะวิวิธานิจุปัทวานิโมกขังสุขังอธิคะเมยะนะโรสปัญโย มหากาลุณิโกนาโถหิตายะสัพพะปานีนังปูเลตวาปาละมีสัพพะปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวะเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปลาชิตะปัลลังเกสีเสปทาวิโปคะเลอาภิเสเกสัพพะพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุหุทิตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิฏฐังพรหมจาริสุปทาขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิคีเตปทาขินาปทาขินานิกัตวานะ ละพันตเถปทาขิเน ภาวันตุสาพมังครังราคันตุสาพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสธีภาวันตุเตภาวันตุสาพมังครังราคันตุสาพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสธีภาวันตุเตภาวันตุสาพมังครังราคันตุสาพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสธีภาวันตุเต คาถาเมตแผ่เมตตาให้ตนเอง อาหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข อาหังนิทุโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ อาหังอเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร อาหังอภยาปัชโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง สุขีอัตตานังปริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจ รักษากายวาจาใจให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเทอญ แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ สัตว์ทั้งหลาย สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวลาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความพยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด บทกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล อิทังเมปาตาปิตุนังโหนตุสุขิตาโหนตุมาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่บิดามารดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมญาตินังโหนตุสุขิตาโหนตุญาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมคุรุปัชฌายาจริยานังโหนตุสุขิตาโหนตุคุรุปัชฌายาจริยาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพะเทวตานังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลาย ขอให้เทวดาทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพะเปตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลาย ขอให้เปรตทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพะเวรีนังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพเวรีขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพะสัตตานังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข ความมุ่งหมายในการสวดพระคาถาพาหุงมหากาพุทธชัยมงคลคาถามีดังนี้ บทที่หนึ่งสำหรับเอาชนะศัตรูหมู่มากเช่นในการสู้รบด้วยทานบารมีบทที่สองสำหรับเอาชนะใจคนที่กระด้างกระเดื่องเป็นปฏิปักษ์ด้วยขันติบารมี บทที่สามสำหรับเอาชนะสัตว์ร้ายหรือคู่ต่อสู้ด้วยเมตตาบารมี บทที่สี่สำหรับเอาชนะใจ เอ้ย สำหรับเอาชนะโจรด้วยการกระทำปาฏิหาริย์ บทที่ห้าสำหรับเอาชนะการแกล้งใส่ร้ายใส่ความกล่าวโทษ คดีความด้วยวิธีสงบระงับ ท่ามกลางคนหมู่มาก บทที่หกสำหรับเอาชนะการโต้ตอบด้วยการรู้นิสัยแล้วตัดเทศนา บทที่เจ็ดสำหรับเอาชนะเล่ห์เหลี่ยม กุศโลบายด้วยวิธีอันเป็นอุปเทศแห่งฤทธิ์ บทที่แปดสำหรับเอาชนะทิฏฐิมานะของคนด้วยวิธีเทศนาญาณ พระคาถาชินบัญชร ของสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆังโฆสิตาราม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุตตะกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพทนังอธิกายเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวาอิติปิโสภควายะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนาคตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุนาลาสภาตันหังกาลาทโยพุทธาอัฏฐวีสตินายกาสัพเพปติตาไมหังมัตเกเตมุนิสลาสีเสปติโตไมหังพุทโธธัมโมทาวิโรจเนสังโฆปติโตไมหังอุเลสัพพคุณากโลหทัยเยเมอนุรุทโธสาลีปุตโตจะทาคิเนโกนทัญโยปฏิภาคสมิงโมคลาโนจะวามะเก ทาคิเนสวเนไมหังอาสุงอนันทาลาหุโลกัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามาโสตะเก เกสันเตปฏิภาคสมิงสุเรวะปะพังคโลนิเสนโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโว กุมาลาคัสโปเถโลเมเหสีจิตตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิสาสิคุณากโลปุณโนวังคุลิมาโลจาอุปาลีดันทาสิวลีเทลาปัญจอิเมชาตานาลาเตติลกามะมะเสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินะสาวกาเอเตสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนลสา ชาวันตาศิลเตเชนะอังคามังเคสุสันติตาลาตนังปุลโตอาสิทักขิเนเมตตาสุตกังทัชกังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกังขันธาโมลาปริตัญจะอาตานาติยสุตกังอากาเสชาทนังอาสิเสสาปากาลาสันติตาชินานา นาวาลาสัญยุตตาสัตตาปากาลาลังกตาวาตาปีตาทิสัญชาตาภายละชตุปัทวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตาชินเตชะสาวัตโตเมสกิเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเล ชินะปัญชละมัชฌัมหิวิหารันตังมหิทะเลสัทธาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุกโตสุลโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตลายโย สัทธัมมานุภาวะปาลิโตจะลามิชินะปัญชเลติ คาถาชินะบัญชรแบบย่อ ชินะปัญชละ ปาลิตังมังลัก ขตุสัพ พทา ชินะปัญชละ ปาลิตังมังลักขตุสัพพทา ชินะปัญชละ ปาลิตังมังลัก ขตุสัพพทา สาธุสาธุสาธุ คาถาบูชาพระศรีวลี ศรีวลีจะมหาเถโลเทวตานระปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทา ศรีวลีจะมหาเถโลยักขะเทวาภิปูโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทา ศรีวลีเถระคุณังเอตังโสถิลาภังพระวันตุเม สีวลีจะมหาเถโรเทวตานระปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทา สีวลีจะมหาเถโรยักขะเทวาภิปูโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทา สีวลีเถระคุณังเอตังโสถิลาภังพระวันตุเม สีวลีจะมหาเถโรเทวตานระปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทา สีวลีจะมหาเถโรยักขะเทวาภิปูโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทา สีวลีเถระคุณังเอตังโสถิลาภังพระวันตุเม ขอให้มีโชคลาภร่ำรวยสมความปรารถนาทำอะไรก็สำเร็จทุกประการ หัวใจพระศรีวลี นะชาลิติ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  นะหมายถึงการนอบน้อมการมีสัมมาคารวะ ชาหมายถึง การขวนขวายในเรื่องของการงานความขยันหมั่นเพียร ลีหมายถึงความมุ่งมั่น ไม่ทุจริต ไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ติ หมายถึงว่าโดย ทั้งหมด เป็นการสรุปความข้างต้น ที่กล่าวมา ขอให้ร่ำรวยขอให้โชคดี ต่อไป คาถาบูชาพระปัจเจกพุทธเจ้าของหลวงพ่อปานวัดบางนมโค จังหวัดอยุธยา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธมาอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคเนยังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธัสสะมานิมามะพุทธัสสะสวะโหม วิระทโยวิระโคเนยังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธัสสะมานิมามะพุทธัสสะสวะโหม วิระทโยวิระโคเนยังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธัสสะมานิมามะพุทธัสสะสวะโหม คาถาบูชาหลวงพ่อกวยชุตินทโล วัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทแห่งลุ่มแม่น้ำน้อย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุปฏิปันโน ภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ อิติสุขโตชุตินทโลนะโมพุทธายะนะสิวังพรหมามะอะอุ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ อิติสุขโตชุตินทโลนะโมพุทธายะนะสิวังพรหมามะอะอุ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ อิติสุขโตชุตินทโลนะโมพุทธายะนะสิวังพรหมามะอะอุ อย่าอดอย่าอยากอย่ายากอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใคร ทรงไว้ซึ่งความเจริญรุ่งเรืองสาธุสาธุสาธุ คาถาบูชา พ่อปู่ชีวกะโกมารภัจ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมนะโมชีวโกศิลสาอาหังกาลุนิโกสัพพสัตตานังโอสถาทิพามันตังประภาโสสุริยาจันทังโกมรภัจโจปกาเสสิวันทามิปันทิโตสุมิทัสโสอาโลคาสุมนาโหมิ โอมนะโมชีวโกศิลสาอาหังกาลุนิโกสัพพสัตตานังโอสถาทิพามันตังประภาโสสุริยาจันทังโกมรภัจโจปกาเสสิวันทามิปันทิโตสุเมธัสโสอาโลคาสุมนาโหมิ โอมนะโมชีวโกศิลสาอาหังกาลุนิโกสัพพสัตตานังโอสถาทิพามันตังประภาโสสุริยาจันทังโกมรภัจโจปกาเสสิวันทามิปันทิโตสุเมธัสโสอาโลคาสุมนาโหมิ โอมนะโมชีวกะโกมทัจโจบูชายะโอมนะโมชีวกะโกมทัจโจบูชายะโอมนะโมชีวกะโกมทัจโจบูชายะ ขอให้ผู้ฟังทุกๆท่านแข็งแรงแข็งแรง ถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยก็ขอให้หาย คาถาบูชาเจ้าแม่กวนอิม นะโมไต่ซือไต่ปุยกิวเข้ากิวหลังกวงไต่เหล่งกำกวงสืออิมพอสักนะโมไต่ซือไต่ปุยกิวเข้ากิวหลังกวงไต่เหล่งกำกวงสืออิมพอสักนะโมไต่ซือไต่ปุยกิวเข้ากิวหลังกวงไต่เหล่งกำกวงสืออิมพอสัก คาถา บูชาพระพิฆเนศ โอมสีคเนสายะนะมหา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  โอมสีคเนสายะนะมหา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  จบการสวดมนต์ประจำวัน ขอความเป็นสิริมงคลจงบังเกิดแก่ผู้ฟังทุกๆท่านสาธุสาธุสาธุ